เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลอยรวย The Series กับการผจญภัยของนายจอห์นนี่นะครับ ตอนนี้เริ่มมาแวะกันที่เกาะที่มันมีนกกันแป๊บหนึ่งนะครับ คือเนื่องจากว่าเราได้ไป craft อะไรนิดๆหน่อยๆมานะครับ เช่นอันนี้ นี่มันคือเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ ลองตรวจจับและตรวจแล้วเจอไทเทเนียม ore ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะมาขุดหาไทเทเนียม ore กันที่นี่เลยนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ต้องลองดู อันดับแรกเลยนี่เราใส่เลยแล้วก็เราต้องใช้อันนี้ด้วยพลั่ว มา ที่นี่ที่นี่มีนะครับ โอเค ใช้เครื่องตรวจจับโลหะเราคลิกซ้ายค้างเลย นี่โอ้โหเจอเลยว่ะ โอ้โหนี่คือบังเอิญมากเลยเนี่ย เดินมาไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คเลยนะเจอเลย <laughs> จากนั้นก็ใช้พลั่วนะครับ นี่ เศษ มันคือเศษ นี่ ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลยว่ะ <laughs> มีอีกเปล่าวะผมหมดแล้วว่ะ เขาบอกว่าใช้เครื่องตรวจจับหาไทเทเนียมจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเราไม่เล่นท่าง่ายเราเล่นท่ายาก <laughs> นี่เอาให้หมดเลยขาดนะครับ ช่างมันก่อน เราเอาไทเทเนียมไปหลอมก่อนเลยนะครับตั้ง12 อัน เอ้ยผมลืมว่ะ มันต้องเอาผมอยากได้อันนี้ด้วยอะ glass plot เอาไว้นี่นะครับ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ ใช่เราจะจับสัตว์กันที่นี่ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเกาะแห่งใหม่กันเกาะแห่งใหม่มัน Tangaroa อะไรนั่นใช่ไหม นี่นะครับ ได้เวลาเราทำตรงนี้ให้เป็นโซนเลี้ยงสัตว์กันแล้ว นี่เลย ได้มา1อัน ดูสิ โอ้ นี่มันเป็นล็อกเลยเว้ยเฮ้ย ล็อกเลยว่าเราจะวางตรงไหนอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคงวางแถวนี้แหละ เนี่ยใกล้ๆน้ำหน่อย แล้วก็เขาให้ทำอะไรนะ ใส่น้ำได้หญ้าเอาไปเลี้ยงสัตว์ถูกไหม ขอน้ำหน่อย โอเค น่าจะหมดแล้วเนอะ แค่เนี้ย แล้วก็รอหญ้ามันขึ้น ผมว่าอันเดียวไม่น่าพอ เอาสักอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ นี่คือถ้าเกิดว่าสร้างติดกันมันก็เอาขอบออกเลยว่ะ เพิ่งรู้ งานต่อไปนะครับ ได้เวลาเราเก็บพลั่วละ แล้วก็เอานี่ ปืน แล้วก็เอานี่ด้วย เอาไว้ยิงจับสัตว์ เฮ้ย มาได้เวลาจับอัลปาก้า ผมไม่รู้ว่ากดชาร์จได้เปล่าอ่ะ ผมไม่กล้ายิงตอนนี้ รอให้มันนิ่งๆก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ย เจ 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 ใจเย็น กดค้างไหม เอ้ย จับได้เอ้ย จับได้ด้วย <laughs> แล้วหัวมัน <laughs> นี่ โอ้ กด E อุ้มมาเลยนะครับ แล้วเราก็ปล่อยตรงนี้เลยป่ะ อุ๊ย อ๋อ นี่ โอ้ นี่ มีป้ายชื่อด้วย <laughs> ขอตั้งชื่อน้องหน่อยนะครับ เราจะตั้งชื่อน้อง อุ๊ย ตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยเหรอ ตั้งว่า น้องน้อย ได้แค่นี้ นี่ แล้วก็วาง เราดูซิชื่อออกไหม โอ้ ไม่ออก <laughs> อันปาก้าเขียนงี้ป่ะ ไม่รู้สิ อ่ะ นี่อุ้ยนั่นไง น้องเดี๋ยวน้องจะเดินไปกินป่ะวะ ผมอยากรู้ขอดูหน่อย เอาน้อง <laughs> น้องโอ้โหน้องแกหันขวับ90องศาหักเลย โอเคภารกิจจับน้องน้อย complete นะครับตอนนี้น้องก็อยู่ในนี้แล้วจริงๆเราน่าจะทำเป็นกรงเนอะใช่ไหม ทำเป็นกรงอยู่ตรงนี้ไปเลยอะไรแบบนี้เดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวว่างๆค่อยตกแต่งภายในนะครับคราวนี้เรามาทำอันนี้กัน battery charger อ่ะ craft เลยดูโต๊ะกันเป็นยังไง โอ้ นี่ไงเราชาร์จแบตเตอรี่เหมือนชาร์จได้แค่2อันเนอะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องการ biofuel นะครับ biofuel ก็ อันนี้ใช่ไหม biofuel refiner ตรงไหนหัวตรงไหนหาง นี่ใช่ไหม อย่างนี้ป่ะไม่รู้ว่าเราวางถูกหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคือมันต้องใช้ท่อสายยางสายท่ออะไรด้วยไงอ๋อเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่ต้องใช้ fuel tank ตายแล้ว อ่ะ มันไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไง นี่ไง fuel tank เอาแบบนี้โอเคมันเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ก็ require biofuel คืออันนี้น่าจะเป็น biofuel นะแล้วก็แค่ผลิตมาเฉยๆแค่นั้นเองแต่ต้องใช้อาหารเนี่ย red berry ใส่ไปอู้โหแค่2อันเองนะ อันนี้อาเห็ดเอาไปด้วย อู้เต็มเลย แล้วยังไงต่อ ต้องการโอ้โหต้องการน้ำผึ้ง ไหนลอง เนื่องจากว่าเป็นการทดลองครั้งแรกนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่มีปัญหากินได้ด้วยระวังนะอย่ากดซ้ายนะ <laughs> กดซ้ายคือการกินเลยนะ อ๋อมันก็คือแบบเอาน้ำผึ้งมา ทำการหลอมรวมอะไรกับพวกเศษอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาหารดิบวัตถุดิบดิบ เฮ้ยนี่ของจริงมันทำงี้ได้ปะเนี่ยถ้าของจริงทำได้นี่ผมอยากลองเนี่ย <laughs> เอามาเป็นเชื้อเพลิงใส่รถแทน <laughs> นี่ได้แล้ว biofuel 1อัน ใส่ไปเลยทีนี้เราน่าจะชาร์จได้แล้วนะครับอุ้ยกระบวนการยุ่งยากเนอะ <laughs> มา1อันเนี่ยลองยา นี่ เริ่มการชาร์จแล้วเว้ย อุ้ยกระบวนการมันยุ่งยากเนอะ คือทำอย่างนี้นี่คือเรา craft แบตเตอรี่เอาง่ายกว่า <laughs> จริง บอกเลย craft แบตเตอรี่เอาง่ายกว่า นอนไม่กลัวใช่ไหม เอา ไหนๆก็จับน้องมาแล้วนะครับ ขอตัดขนหน่อยนะ น้องจ๋า นี่ได้ขนมา1อัน ขนผมว่าน่าจะเอาไปวิจัยได้นะ ลองใส่ดู เฮ้ย ได้ด้วยนะครับอันนี้นี่ได้ backpack เพิ่มเว้ยเฮ้ยเรามีหนังนี่ว่านี่ไง มาเลยเนี่ย โอ้โหเต็มเลยเนี่ยไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียวนะครับ research ให้หมดเลย สามารถขยายช่องได้ต้องใช้อันนี้6อัน เดี๋ยวทยอยสร้างเอาแล้วกันนะครับแล้วก็พวกนี้อุปกรณ์ป้องกัน อันนี้คือประโยชน์จากการจับน้องมานี่เองนะครับ <laughs> เพื่อทำของอุปกรณ์อะไรพวกนี้ ดีว่ะ ชาร์จเต็มยังเนี่ยเฮ้ยเต็มแล้ว นี่ เต็มแล้วนะครับทุกคนปาเนี่ยได้เวลาแล้วเราไปกันทั้งอย่างนี้เลย <laughs> ไปเลยสู่เป้าหมายถัดไป Tangaroa นะครับหมายเลข9356นี่9ใช่ไหม3 5 6อยู่ข้างหน้าเรานะครับอีก 1,800 เมตรโอเคมันอยู่ทางซ้ายมือนะครับแต่ว่าทางขวามือเรามีเกาะดังนั้นเราขอแวะเกาะ ไปเติมเสบียงครั้งสุดท้ายก่อนจะถึงจุดหมายถัดไปกัน เอ้าน้อง น้องทำไมน้อง เกิดอะไรขึ้นนะน้องทำไมคอตกอย่างเงี้ย อ๋อน้องโอ้โหคือน้องไปไกลเกินไปไง <laughs> น้องไกลเกินไปนะครับก็เลยแบบหาอาหารไม่เจอ <laughs> อะไรอย่างงี้ เราทำกรงล้อมไว้ให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลย นี่ ไม่รู้ใช้แค่ไหนนะครับเอาคราฟไปก่อน20อัน มานี้ นี่ เอาสัก ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าเราจะเผื่อพื้นที่ไว้ระดับหนึ่งเอาไว้ ทำพวก ไอ้นี่ด้วยต้นไม้ ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้ ประมาณนี้แหละนี่ อย่างนี้ก็ได้ป่ะเนอะ เอ้ยถ้าจะทำอย่างนี้ก็ทำเป็นประตูได้ป่ะ เนี่ยเป็นประตูได้ป่ะ นี่ไงเป็นประตูได้ งั้นก็เอานี่ออกเลย เอาประตูสักประมาณ อย่างนี้ เป็นนี่ตะปูหญ้า น้องก็พาน้องมานี่เลย ทีนี้น้องคงไม่ไอ้นั้นไปแล้วนะใช่ไหมเอาไว้สักตรงกลางดีไหมตรงกลาง ไม่ต้องไว้ตรงริมนะครับน้องแกจะได้เห็นง่ายๆหน่อย <laughs> อยู่ดีๆนะน้องอย่าหลุดออกจากประตูล่ะขอพี่ไปหาขุมทรัพย์ก่อน นี่ดูตามเข็มทิศก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนี่เลยทิศตะวันออกเฉียงใต้เยื้องๆเดี๋ยวนะมันทิศตะวันออกจริงเหรอ มันชี้ไปทิศเหนือไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ ดูเทียบทิศเหนือเฉียงออกโอ้ยมีเกาะข้างหน้าด้วยถ้าทิศเหนือเฉียงออกงั้นเราก็เยื้องๆไปหน่อย ก็ไปตามลมอ่ะเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเจออะไรด้วย มันคืออะไรรังผึ้ง เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนกก็มาแม่รังผึ้งรวงผึ้งก็มาแล้วมันดูมันเล็งดิมันเล็งทุกอาหารทุกอันมากเลย เฮ้ย ไปก่อน นี่ เห็นไหมทุกคน โอ้ what the hell ข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ มันก็คือ เหมือนเป็นหอคอยนะครับทุกคน มันคือเมือง โอ้ เป็นตึกเลย เฮ้ยแล้วแบบนี้คือ ถ้าเป็นตึกคือเราสามารถเข้าไปสำรวจในตึกได้ปะวะ ถ้าสำรวจตึกได้ทุกตึกที่แบบ ทึ่งเลยนะมันจะเป็นการสำรวจที่ใหญ่มากอะ แต่ดูเหมือนไม่มีคนเลยนะครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นจากฝีมือโอลอฟอีกแล้วหรอ กำลังจะถึงที่หมายแล้วเตรียมถอนสมอ ถอนได้โอเคเรามาถึงกันแล้วนะครับ โอเคได้เวลาออกสำรวจรอบแรก อุ้ยตื่นเต้นโอ้โห ฮึบโอ้ น่าจะขึ้นทางนี้ โอ้ เฮ้ยมันแอบมืดไปปะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว มันมืดไปไหม เขาว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไปทางขวาก่อน อุ๊ยไม่ได้นะครับล็อกเขาบอกว่าประตูเนี่ยล็อกจากอีกด้านหนึ่งช่วยไม่ได้นะครับ เราท่องเอาไว้ว่าเรามาจากทางนี้นี่เรามาจาก loading bay นะครับ loading bay จำเอาไว้เดี๋ยวเผื่อเราหลงทาง เราก็จะได้มาทางผ่านป้ายบอกทาง อุ้ยแมงสาบ ปีเตอร์ โคตรมืดเลย แต่ยังพอมองเห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันมืดน่ากลัวไปป่ะทุกคนเอาไงดี เราควรจะไปเอาสายไฟมาหน่อยไหม ไม่ใช่สายไฟ headlight บ้าเอ้ย หนูจ้า แล้วผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่กว่าปกติด้วยป่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมไปเอามาก่อนแล้วกันนะครับ headlight ตัวเดียวโดดๆไม่เป็นไรสายไม่มีมาเลย มา นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ว่าแล้ว3ทีไม่ตาย4ที5ทีโอเค5ทีถึงจะตายนะครับ เป็นหนูที่ แกร่งกว่าตอนที่เราเจอที่ไหนนะจำไม่ได้ละที่ไหน <laughs> โอเคเรามาจาก loading bay ไปทางขวานะครับตรงนี้ cafeteria ซ้ายมือเราจะเป็น storage area กับ generator ผมคิดว่าเราต้องไปเครื่องปั่นไฟก่อนป่ะแต่ตรงนี้มันใกล้กว่า เราลองไปซ้ายก่อนเขาว่าขวาร้ายซ้ายดีดังนั้นเราซ้าย มีของให้เก็บระหว่างทางไหม โอ้ นี่แน่ใจนะว่า cafeteria ดูอย่างกับห้องเก็บของเลย โอเคไม่มีหนู โอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอกอ๋อหนูตัวเล็ก นี่ นี่มีทั้งหนูตัวเล็กหนูตัวใหญ่ ลูกน้องของโอลอฟสินะ โอลอฟมาถึงที่นี่ได้พร้อมกับชาวแพแต่ว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเหลือแต่เจ้ากองทัพของโอลอฟอย่างเดียวอ๋อใช่เรือสถานที่สุดหลอนนั่นเองนะครับ สถานที่ที่เราเพิ่งรู้จักคำว่าหนูติดเชื้อ อ๋อนี่ไง generator กับ storage area ไปทางขวานี้ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทางนู้นเนอะ ไม่เอาเป้าหมายของเราคือเดี๋ยวถ้าเราตรงมาทางนี้ มันจะมี loading bay ป่ะไม่มี โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกอย่างเงียบกริบโอ้นั่นไง ทำอะไรได้เปล่าว้ายนางสาร มาหาเราไม่ได้นะครับก็ทำได้แค่วิ่งวนไปเท่านั้นแหละ นี่เก็บเลย เก็บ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  แล้วมันไปนู่นอ่ะมันไม่มาด้วยนะ นี่เก็บได้ปะไม่ได้นะครับ น่ะมีหนูอีกตัวนู้น เฮ้ยมีโน้ต จัดการหนูก่อน มาดิ ว้ายนี่ 1 2 3 4 5เรียบร้อยอย่าเพิ่ง respawn นะเว้ยเอง ไม่ไว้ใจเลยเราขออยู่บนโต๊ะละกัน
Captain Tully ordered us to push the engines to their limits.
กัปตันโทลี่ สั่งให้เราดัน engine ให้สุด
We're trying to outrun a fleet of rafts or something.
เราพยายามหนีกองเรือแพหรืออะไรก็ตาม
It's going to overheat the reactor.
แต่เตาปฏิกรณ์จะร้อน ไป
I sent a message up the tower.
ฉันส่งข้อความไปบอกหอคอย
Tully doesn't care.
แต่โทลี่ไม่สน
I hope you're faring better, Hannah.
หวังว่านายจะเดินเรือดีกว่านี้นะ
Much better.
ฮาน โอ้โห นี่ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงนี่ respawn ไม่ได้หรือไอตัวนั้น ชาวแพมาที่นี่จริงๆนะครับมาถล่มเมือง เพราะว่าน่าจะเกิดการ war เกิดขึ้นนั่นอะไรอ่ะ ชิ้นส่วนเครื่องปั่นไฟ นั่น มาเลย โดนไหม1 2 3 4 5 มันจบแล้วจะพวกหนูกลายพันธุ์ข้าอยู่สูงกว่าพวกเจ้า แค่นี้พวกเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เหมือนผมเห็นบูปินอยู่ อ้าวไม่ใช่ เฮ้ยต้องไปดีๆนะเว้ยอย่าหลงนะเว้ย โอ้โหเฮ้ย แผ่นเครื่องปั่นไฟ ยังก่อน เราต้องสำรวจให้ชัวร์ก่อนนะครับแผนที่มาดิน่าธนูมาแฮะอ๋อหนูตัวเล็กมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ขนาดเป็นหนูตัวเล็กนะเนี่ยแต่ว่าอ้อยเก็บไม่ได้ กว่าจะเก็บได้ โอเคมาทางนี้มีเครื่องปั่นไฟชิ้นส่วนนะครับ อ่ะได้แล้วโอเคเรา cafeteria เราเคลียร์แล้วในนี้หมดแค่นี้ผมคิดว่านะ ดังนั้นเนี่ยเรากลับขึ้นไปก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอาหารมาเยอะเท่าไหร่ เนี่ยแป๊บเดียวเองดูหอกดิหอกจะพังแล้วโอ๊ย เฮ้ย respawn ไวไปเปล่า นี่ มาดิ เอาเอ้ย นี่ โอ้ยตกใจหมด ตรงนี้น่าจะมีทางไปอยู่ ตรงนั้นมันมีหนูไง ซ้ายนี้นี่ขวานี้นะครับที่เราจะมา ตรงนี้มีประตู ตรงนี้มีเฮ้ยโอ้โห ได้ยินเสียง นี่ นี่โอ้ยตกใจหมด เก็บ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  นี่เปิดได้เปล่า ไม่ได้ เปิดจากอีกด้านหนึ่งเหรอ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลงละลงละคาเฟ่ทลิตนี้ โอเค เอาละ เรามาทางนี้นะ ตรงนี้จะเป็นไปอีกที่หนึ่งผมก็ต้องไปทางนี้ เฮ้ย storage area เปิดได้ Crane Control กับ Generator ทางนี้มีอะไรป่ะ ถ้ามาทางนี้จะเป็นไง มันไปทางนี้นะ โอเค เรามา เอ้ย เรามาทางนี้ได้เนอะ เนี่ย โอเค เราจะได้ข้าม cafeteria ไปเลย ซ้ายขวา ไม่มีนะครับ เราเจอชิ้นส่วน Generator นี่ไม้ โอ้ มีเศษไม้ว่ะทุกคน ผมคิดว่าจะไม่มีซะแล้ว แล้วนี่มันอะไรเนี่ย เราเปิดได้ไหม ไม่ใช่กับดักใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห บันไดพัง ขึ้นตรงนี้ โอเค มีชิ้นส่วนเครื่องปั่นไฟนะครับ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย item อ๋อ แตงโม ขอบคุณ อาหารฉุกเฉิน นี่เก็บ อ่ะ ถ้าดูข้างล่างนี่เหมือน puzzle เลยนะ ผมว่ามันต้องมีเป็นอะไรสักอย่างตรงเนี้ย แต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องใส่นี่นะ นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย ไฟเปิดแล้ว แล้วยังไงต่อ ตรงนั้นเนี่ยเป็นทางขึ้นพื้นผิวงั้นเหรอ ผมคิดว่าเราต้องหาทางทะลุไปตรงนี้นะ เนอะ น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นตัวดึงคอนเทนเนอร์นะครับ ว่าแต่ว่าเราดึงยังไง เดี๋ยวขอลองหน่อยสักอันหนึ่งอ่ะ อ๋อ อ้าว มันได้แค่นี้ ถ้าอย่างเงี้ย อ๋อ อย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม ผมเข้าใจแล้ว เทปกาวก็คือสถานที่แบบทะลุได้ไงว่าจะซ้ายหรือขวา โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะ puzzle หน่อยนะครับ อันนี้ผมว่ายาวอ่ะ อาจจะข้ามเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็คอนเทนเนอร์ตันๆ อันนี้ เฮ้ย ผมว่าได้แล้วเนี่ย ไฟก็ดับไปแล้วแสดงว่าได้แล้วนะครับเนี่ย ว่าเอาไม่ใช่ว่ะ headlight ดับ <laughs> ว่าเอ้ย กินแตงโมหน่อย นี่นะครับมาถึงแล้ว หวังว่าไม่มีหนูนะ headlight เราดับไปแล้วอ่ะ นี่ได้บูปินด้วย มันคือ water pipe อ๋อแล้วก็โน้ต
The engines are done.
engine พังแล้ว
People upstairs are already upset about the extreme rationing.
พวกข้างบน ก็เริ่มหงุดหงิดเรื่องการแบ่ง อาหาร
Now we're at the mercy of the waves.
ตอนนี้ขึ้นกับ ทะเลแล้วล่ะ
And those rafts on the horizon are coming closer by the hour.
พวกแพ ก็เข้ามาใกล้ ในไม่กี่ อึดใจ
I'm sealing up the reactor now.
ฉันจะปิดเตาปฏิกรณ์
I don't care what Captain Tully says.
แล้ว ฉันไม่สนว่ากัปตันจะพูดอะไรแล้ว
Really could have used you here, Hannah.
ฉันอยากให้นายอยู่ที่นี่จริงๆฮาน อ๋อ คือเหมือนเขารู้ข่าวก่อนแล้วนะว่าพวกชาวแพจะมาเนอะ อุ๊ยอุ่นหนูมาเลย ไม่กลัวหรอกนี่ ต่อให้ไม่มี headlight ก็ไม่กลัวเว้ย ขออย่างเดียวอ่ะอย่าหลงทาง Surface Access ข้างบนโอเค ตรงนี้คือประตูที่เปิดจากอีกด้านป่ะไม่ใช่อ้าวโหไม่ได้ ป้าเอ้ย นี่ โอ๊ยอะไรวะ น้ำท่วมเหรอ ชิบหายละชิบหายละ เฮ้ย ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ทำไงวะ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้อ๋อนู่นนู่นนู่น ต้องออกก่อนต้องออกก่อนต้องออกก่อน ป้าเอ้ย แย่ละอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคือกับดัก หัว อย่าตายนะ โอ้ ป้าเอ้ย ตกใจหมดนะครับ แต่หนูข้างล่างก็คงตายหมดแล้วเนอะ เรารีบหาทางออกก่อนดีกว่า โอ้ เดี๋ยวนะ แล้วแบบนี้คือเราออกได้ไหมเนี่ย แย่แล้วสิ คนเอาใจช่วยหน่อยนะ เราต้องกลับไปที่แพก่อน ตกใจหมดเลย โอเค เรายังกลับไปที่แพได้นะครับ โอ้ เอาล่ะ สำรวจต่อไหม มาเชเต้เราจะพังแล้วอะผมกลับไป craft machete ก่อนละกัน โอเค ผมว่าพอรอบนี้ผมขอพักไว้ก่อนละกันนะครับ มันแอบหลอนเบาๆ เดี๋ยวคลิปถัดไปแหละ เราจะจัดทัวร์เมืองกันรัวๆเลยนะครับสำหรับ Tangaroa ที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปกับจอห์นนี่แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ